7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
สวัสดีครับ ผมยิ้ม Autoclub นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเจ้าตัว Porsche Panamera ตัว 4e Hybrid นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นสีขาวคันแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ คันนี้เข้ามาให้เราดูแลเรื่องของตัวสีรถยนต์นะครับ มีการติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับ ตั้งแต่ตัวภายนอกจนถึงภายในห้องผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ตัวบาร์หน้าจะมีการติดฟิล์ม safety บาร์หน้าเพื่อป้องกันไม่ให้เจอสะเก็ดหินที่มากระเทาะตัวกระจกหน้า รายละเอียดขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามชมหลังจากนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจติดฟิล์มใสกันรอยนะครับฟิล์มกรองแสงชุดแต่งต่างๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีสินค้าใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นกลุ่มของ part คาร์บอนนะครับฝาท้ายปีกกระบะ Mountain Top นะครับตอนนี้เรามีช่องทางติดต่อก็จะเป็นเพจ Autoclub นะครับแล้วก็ Line Official นะครับตอนนี้เรามีช่อง YouTube แล้วก็จะเป็นช่อง Autoclub Channel นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ฝากลูกค้ากดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ